สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อย่างเท่ นั่งวินมาแถลงข่าว โซเชียลแห่โฟกัส เสื้อวิน ทะเบียนรถ ฮือฮาว่าที่นายกพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซ้อนท้ายวินมอเตอร์ไซค์แถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาล โซเชียลแห่โฟกัส ทะเบียนรถ พร้อมเสื้อวิน เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่มาแรงที่สุดในตอนนี้สำหรับว่าที่นายกคนต่อไป พิธาลิ้มเจริญรัตน์หลังจากที่เมื่อวานนี้ 16 พฤษภาคม 66 ที่ผ่านมา มีหลายคนถูกรางวัลจากเลขนายกคนใหม่ ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกล เป็นเลขที่ออกในงวดวันอังคารที่ 16 พฤษภาคม 2566 หากใครติดตามแนวทางเลขจากพิธาก็น่าจะได้รับทรัพย์ไปตามๆกัน โดยเลขที่ออกรางวัลได้แก่ รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 731 ตรงกับเลข 31 เบอร์พรรคก้าวไกล นอกจากนี้ยังมีเลข 03 ซึ่งเป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 เป็นเลขกลับ ตรงกับอันดับนายกรัฐมนตรีคนล่าสุดของไทย นายกคนที่ 30 รวมถึงรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 99 ก็ตรงกับชื่อพรรคก้าวไกล ที่มีคำว่า 9 เหมือนเลข 9 อีกด้วย และล่าสุดเมื่อเช้านี้ว่าที่นายกพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มายังโรงแรมดิโอกุระเพชรทีดเพื่อร่วมแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลของประชาชน บอกว่ารถติดกลัวมาสาย งานนี้ก็ไม่พลาดที่หลายๆคนจะถามหาเลขเสื้อวินมอเตอร์ไซค์และทะเบียนรถ โดยมีชาวโซเชียลเข้ามาเฉลยแล้วว่าเลขอะไรสำหรับทะเบียนรถและเสื้อวินมอเตอร์ไซค์ทะเบียนรถน่าจะ 1435 เสื้อวิน 29 อย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณกันนะจ๊ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ